สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเนื้อหาส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวข้องกับการสื่อสารช่วงหาเสียงเลือกตั้ง สภาทนายความครับ ซึ่งเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยมาจากพอดแคสต์เสียงจากคณะดรธนพลคงเจี้ยงนะครับ ซึ่งท่านดรธนพลเองก็เป็นผู้สมัครนายกสภาทนายความด้วย เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาลองกลั่นกรองดูนะครับ ทำความเข้าใจว่าข้อความนี้เนี่ยเขาพยายามจะสื่อสารประเด็นอะไรบ้าง ทั้งเรื่องบรรยากาศการเลือกตั้ง แล้วก็ภาพรวมวิชาชีพ จากมุมของผู้สมัครท่านนี้นะครับ คือประเด็นแรกที่ผมว่าสะดุดหูสะดุดใจมากเลย คือการย้ำว่าแม้จะแข่งกันอยู่แต่เราไม่ใช่ศัตรู แต่คือเพื่อนร่วมวิชาชีพ เปิดมาแบบนี้น่าสนใจนะครับ ว่าเขาจะขยายความเรื่องนี้ยังไงต่อ
ค่ะ การวางกรอบแบบนี้นะคะเหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเลยค่ะว่า อยากจะสร้างบรรยากาศของความเป็นพวกเดียวกัน
ครับครับ
คือดึงเอาอัตลักษณ์ร่วมของวิชาชีพ อย่างทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์
อืม
แล้วก็เป้าหมายที่ใหญ่กว่า เช่น เรื่องความยุติธรรม เอามาเป็นจุดร่วมนะคะ เพื่อจะลดทอนภาพความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆในช่วงเลือกตั้ง
อ๋อครับ และแนวคิดเรื่องการเมืองวิชาชีพที่แท้จริงเหรอครับ ที่เนื้อหาบอกว่ามันไม่ใช่แค่การเอาชนะกัน แต่คือการแข่งขันเพื่อยกระดับกัน ให้เติบโต แถมยังมองว่าความต่างเนี่ยเป็นเหมือนทรัพย์ของวิชาชีพด้วยซ้ำอันนี้เป็นการตีความที่น่าสนใจมากนะครับ เหมือนพยายามจะเปลี่ยนนิยามการแข่งขันไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นวาทกรรมที่น่าสนใจมาก คือมันเปลี่ยนมุมมองจากการต่อสู้แบบแพ้ชนะหรือ zero sum นะคะ ให้กลายเป็นแนวคิดที่ว่าการแข่งขันเนี่ยมันนำไปสู่การพัฒนาร่วมกันได้ เป็น positive sum
ครับ
ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยเขาก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยนะคะ กับการเรียกร้องให้เพื่อนร่วมวิชาชีพเปิดใจ
อ่าครับ
รับฟังกันอย่างเป็นธรรม แล้วก็ปราศจากอคติด้วยค่ะ
การเชื่อมโยงกับการเปิดใจนี่สำคัญนะครับ เพราะมันเหมือนการปูทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ที่เขาประกาศไว้ คือการสร้างสภาทนายความที่โปร่งใส เข้มแข็งอย่างที่บอกไว้ในเนื้อหา การเรียกร้องให้เปิดใจรับฟังกันก่อน ก็เหมือนเป็นเงื่อนไขแรก ๆ เลย เพื่อจะไปสู่เป้าหมายนั้น ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้ามองในเชิงกลยุทธ์การสื่อสารนะคะ การเรียกร้องให้เปิดใจ ให้รับฟังอย่างเป็นธรรม ปราศจากอคติเนี่ย มันยังเป็นการวางตำแหน่งตัวผู้พูดเองด้วย คือดรธนพล
ครับ
ในฐานะที่คนที่ยึดหลักความเป็นกลาง แล้วก็พร้อมรับฟังความเห็นต่าง
อ๋อครับ
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นคุณสมบัติที่ก็น่าจะดึงดูดใจผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ไม่น้อยนะคะ
ในเนื้อหาเขาก็ระบุชัดนะครับว่า ดรธนพลในฐานะผู้สมัครเบอร์ 4 เนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเห็นด้วยกับเขาทั้งหมด แต่หวังให้เกิดการรับฟังกันอย่างเป็นธรรม ถึงขั้นบอกว่ายืนบนเวทีเดียวกันได้นะ แม้จะเชียร์คนละเบอร์ก็ตาม อันนี้แสดงว่าเขาก็ยอมรับความเห็นต่างที่มีอยู่
ค่ะ นั่นเป็นการสื่อสารที่พยายามจะลดความตึงเครียดนะคะ สร้างความสมานฉันท์
ครับ
คือแสดงให้เห็นว่าถึงจะแข่งกัน แต่ก็ยังเป็นมืออาชีพต่อกันได้นะคะ การเน้นเรื่องการรับฟังเรื่องความเป็นกลาง ก็เลยเหมือนเป็นจุดขายสำคัญที่เขาพยายามนำเสนอออกมา
แน่นอนครับว่าสุดท้ายแล้วในฐานะที่เป็นศาลเพื่อการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องมีการเชิญชวน ให้เลือกผู้สมัครนายกหมายเลข 4 คือดรธนพล และก็คณะกรรมการเบอร์ 47-68 ในวันที่ 24 สิงหาคม 2568 โดยให้เหตุผลที่เชื่อมกลับไปที่แนวคิดหลักเลย คือเพื่อเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นพลังสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประโยคสรุปที่เหมือนตอกย้ำแก่นสารทั้งหมดนะคะ อย่างเช่น ความศรัทธาต้องมากก่อนการเมือง หรือต่างเบอร์ไม่ใช่ต่างใจ
อืม
และการมองเห็นกันเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพไม่ใช่คู่แข่ง ทั้งหมดนี้ก็คือการสรุปแล้วก็เน้นย้ำข้อความหลักๆ ที่ต้องการจะสื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันเหนือความแตกต่างทางการเมืองในช่วงเลือกตั้งนะคะ
งั้นถ้าให้สรุปจากที่เราสำรวจเนื้อหาส่วนนี้กันนะครับ ก็จะเห็นความพยายามที่ชัดเจนเลย ในการเน้นย้ำเรื่องความเป็นเอกภาพของวิชาชีพ การส่งเสริมให้เปิดใจรับฟังความเห็นต่าง การนิยามการเมืองในวิชาชีพใหม่ ให้เป็นเรื่องของการพัฒนาร่วมกัน และที่สำคัญคือการรักษาความเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพ แม้จะอยู่ท่ามกลางการแข่งขันก็ตาม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสารที่ส่งมาจากฝั่งของผู้สมัครท่านนี้นะครับ
ค่ะ มีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะชวนให้เราคิดต่อได้นะคะ คือการที่ศาลจากฝั่งผู้สมัครท่านนี้เลือกที่จะเน้นย้ำเรื่องความสามัคคี การลดอคติอย่างเข้มข้นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะกำลังสะท้อนภาพอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับสภาพการณ์จริงๆ
ครับ
หรือความท้าทายที่อาจจะมีอยู่ในแวดวงวิชาชีพกฎหมายปัจจุบันหรือเปล่า
อ๋อ
ที่ทำให้ศาลในลักษณะนี้เนี่ยถูกมองว่ามันจำเป็นนะที่จะต้องสื่อสารออกมาเพื่อจะเข้ามาจัดการ หรือนำเสนอทางออกต่อสภาวะนั้นๆ ค่ะ อันนี้ก็น่าคิดต่อค่ะ